หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพ งั้นนี่เลย LAWABUX มีทั้งบริการเติม Roblox แบบกลุ่ม พับ จี Free Fire แล้วก็ Valorant แล้วก็บริการฟาร์มต่างๆ หรือว่าจะเป็นไอเทมภายในเกมต่างๆ สามารถเข้าไปเติมก็ได้ที่เว็บเว็บเดียวเลย
จาวิส เปิดคลิปสิ
ได้ค่ะนายท่าน
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้อยู่กันในแบบ Iron Man Simulator สอง เลยครับผมแบบนี้นะครับจะให้เราจำลองการเป็น Iron Man นะครับ หรือว่าไอ้มนุษย์เหล็กนะครับผมทุกคน ซึ่งแบบนี้นะครับเคยมีภาคแรกมาก่อนแล้ว แล้ววันนี้นะครับผมมันมีภาค สอง ออกมาดู นี่เลยครับเคยมีภาคแรกมาแล้วครับผมถูก cast ไปโดยช่อง The c สินะครับผม ซึ่งบอกเลยถ้าผมเปิดคลิปนี้ดูนะครับ รับรองว่ามีหูแตกกับความเกรียนระดับ หนึ่งร้อย บวกแน่นอน โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นกันเลยนะครับ โอเคครับ ผมเข้ามาแล้ว โอ้ตรงนี้มีหน้าเมนูสอนอยู่นะครับผม ซึ่งโอ้โหแม่งมีเยอะมากเลย You need at least one boot and gauntlet to fly นี่คือผมต้องการถุงมือ gauntlet ใช่ไหม เฮ้ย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 ไม่ได้ละไม่ได้ละ กด Q เป็นการเรียกชุดออกมา โอ้ทุกคน มีชุดหลายแบบเลย ผมจะเอาชุด Mark ทู แล้วกัน โอ้นี่ไงมาแล้ว โอ้ค่อยๆมาด้วยฮึมนี่มาดิ กด E เป็นการยิงอะไรเนี่ย เลเซอร์นะครับ กด R เป็นการยิง rocket บึ้ม ปัง <laughs> ชุดสุดกระชุยเลย โอ้ กด F เป็นการบินนะผม โอ้สุดยอดไปเลย โอ้ เจ้า นี่มัน map นี่มันสวยเป็นบ้า เจ้า กด N เป็นการ eject เป็นการฉีดอะไรวะ อ้าวอ๋ออ๋อ คือเป็นการถอดชุดใช่ไหม แล้วคือกูตกมางี้เลยเหรอ เออ เดี๋ยวเพื่อน ชุดสุด โอ้ย กูตายเลยเนี่ย Mark สี่ไหม มาเลยชุดสุดของฉัน เอ้ย เดี๋ยวเข้ามาใกล้แล้วเว้ยทำไมอะโดน missile กู โอ้โหโคตรแรง กด K เพื่อเป็นการล็อกเป้านะครับอ้าวไม่ใช่เหรอ อ๋อ กด K เป็นการเปิดหน้ากาก ไม่ใช่การล็อกเป้า งั้นผมใส่หน้ากากกันดีแล้ว ปิ้ว เจอ missile กูไปหน่อย ตุ้ม โอ้ไม่โดนไม่โดน ตรงนี้มีการบอกพลังงานที่เหลือด้วยนะครับผมทุกคน นี่ครับ ด้านซ้ายนี่มันจะบอกพลังงานที่เหลือของเรานะครับ ถ้าเราใช้หมดเนี่ยเราน่าจะชุดเกราะร่วงนะครับ ผมลองกด N ใหม่สิ อ๋อเป็นการถอดชุดครับเราจะเรียกกลับมายังไงกด N อีกรอบเหรอ อ๋อการกด Q ครับกด Q อีกรอบหนึ่งเราจะกลับเข้าชุดเกราะของเรา กด M คือการใช้ Sentry Mode มันคืออะไรวะ อ๋อโหมดควบคุมระยะไกลครับผม โอ้สุดเจ๋งไปเลยทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวบอกว่าว่าเราสามารถไม่ได้นี่หว่าเราบิไซน์กูหมุนรอบตัวเองกันนะ โอ้สุดยอดเลยครับอันนี้เป็นโหมดเพื่อลดความเสี่ยงนะครับผมแต่ ผมดูแล้วน่าจะแดกพลังงานมากๆตายซะตูม ฮ่าฮ่า ถ้าใช้โหมดนี้นะครับเราก็จะไม่เสี่ยงในการต่อสู้เฮ้ยเหมือนมีคนจะเจอตัวจริงของผม ใช่ไหมใช่ไหม ฮันแน่ฮันแน่รู้นะรู้นะ เออ ต่อไปเราเอา mark อะไรดี อันนี้กันเยอะสุดเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โอ้ โอ้เท่เป็นบ้า ไอ้นี่อีกแกผมเจอไอ้นี่อีกแกเป็นตัวทดลอง skill ให้กูหน่อยดี <laughs> เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นไอรอนแมน mark อะไรมันก็โหเท่ากันนะครับน่าจะต่างกันแค่ชุดเกราะนะครับทุกคน กด X เป็นการลบชุดออกนะครับโอ้แล้วท่าลงนี่แม่งอย่างเท่แล้วกูจะอยู่ท่านี้นานไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ กูจะยืนท่าท่าท่านี้นานเลยเหรอจริงๆนะครับนอกจากการที่เรากดปุ่มเพื่อเรียก ชุดไอรอนแมนแล้วเนี่ยเรายังสามารถใช้คำสั่งเสียงกันด้วยนะครับทุกคนเออกูใช้ไอรอนแมนหนึ่งบินไม่ออก โอเค โอ้ท่าอย่างเท่แล้วทำไมตัวกูเป็นงี้วะทำไมตัวผมมันเป็นงี้ เดี๋ยวดูท่าเราลงอย่างเงี้ยปึ๊บอ่ะ มาทำนานที่ไหนอะทำไมตอนกูลงเป็นงี้เนี่ย ท่ายืนยังกูบาดละ นี่ครับเดี๋ยวผมจะใช้คำสั่งดูนะครับ Open Suit อ๋อทุกคนเป็นไงแล้วก็คำสั่งนี้ครับ Send Suit นี่ เราไม่ต้องกดแล้วครับเราสามารถใช้คำสั่งแบบพิมพ์ได้ด้วย Amazing สุดๆใส่ชุดเกราะอยู่เหรอตู้เข้าไป อุ๊ย มันเขาถึกจังวะ มาดิมาดิเอ้ย เฮ้ย ไม่ทราบถึกเป็นบ้าเลย <laughs> อย่างนี้ต้องโดนลุมยิงลุมยิง นี่ ยิงจะโดนยิงรัวๆ เอ้ยโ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 อ้ยเอ้ยกูกูโดนลุมยิงนี่ โอ้โดนลุมยิงเองนี่วะผมจะใช้โหมดเพื่อความปลอดภัยของชีวิตนะครับ โหมดควบคุมระยะไกล ไปเลย เราจะไม่เอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงเราใช้การควบคุมระยะไกลของเรา บึ้ม นี่อืมอืมอืมโดนหรือเปล่าวะ โดนอยู่โดนอยู่ทำไรอ่ะ <laughs> คิดจะถอดชุดเกราะต่อหน้าผมเหรอ ไม่ง่ายไปหรอกวะ นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยล่วงไปเลยล่วงไปเลยล่วง สมมุติถ้าผมไม่มีใครอยู่ในชุดเกราะแล้วผมกดเปิดหน้ากากอะ แล้วหน้าคุณจะเป็นยังไงวะเนี่ย อ๋อก็ไม่มีอะไรอยู่ในชุดเกราะเลยโอ้โห แล้วจริงๆตัวหลักของกูอยู่ไหนวะเนี่ยทุกคน อ๋ออยู่นี่อยู่นี่เราจะไม่กดแล้วปุ่ม Q เพื่อเรียกไอรอนแมนเราจะกดใช้คำสั่งนี้แทน มา Mark สามสิบ โอ้โหเป็นไอรอนแมนสีฟ้าโอ้โคตรเท่เลยครับตัวนี้ Some suit are capable to flying into space เอ้ยได้ด้วยเหรอ บินไปในอวกาศเหรอ โอ้ทุกคนผมดูคลิปของฝรั่งคนนี้ เขาบินไปประมาณเก้าร้อยกว่าเมตรแล้วเขาถึงที่อวกาศเขาใช้ Mark ยี่สิบเอ็ดนะครับผมเพราะว่าความเร็วมันที่สองร้อยสิบ โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะลองดู ก่อนอื่นกูเอาชุดสูทออกไปก่อน เออ <laughs> กูลืมไปกูไม่ใช่ใส่ชุดไอรอนแมนอยู่ดีกว่าตกจากที่สูงไม่ได้ โอเค ตัวนี้สามารถบินด้วยความเร็วสองร้อยกว่ากิโลเมตรได้นะครับ ต้องบินให้สูงถึง เก้าร้อยกว่าเมตรเลยนะครับทุกคนเราถึงจะเห็นอวกาศ เจ็ดร้อยเมตรแปดร้อยเมตรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยน เออถึงอวกาศแล้วครับทุกคนเอ้า แล้ว ยังไงต่อจะบอกว่ากูตาย โอ้ยเฮ้ยเห็นโลกเลยครับทุกคน เห็นโลกเลยเฮ้ยจะบอกเลยว่าผมตายคาหน้าที่พลังงานหมดครับผม แม่งพลังงานหมดเลยเหรอ พอถึงอวกาศปุ๊บพลังงานหมดเลยเหรอวะ ไม่น่าเชื่อเออแล้วผมลงพื้นงี้ก็ตายดิ เฮ้ยมีคนเกิดพอดีกูลงไปชนแม่งเลยเออ โอเคโอเคมาแปดร้อยเมตรนะผมไม่คือไม่สูงเกินไปเนี่ยเราไม่ตายนะครับ ว้าวทุกคน ผมไม่รู้ว่าถ้าบินสูงกว่านี้นี่กูจะตายหรือเปล่าวะเนี่ยมันเกินระยะความสูงของมันแล้วครับนี่ผมตายแล้วเนี่ย ไม่ว่าเราจะลงไปส่วนไหนของโลกนะครับ <laughs> เราก็จะมาโผล่ที่ส่วนนี้นะครับทุกคน คือโลกทั้งใบนี่มึงมีแค่เมืองเมืองนี้ใช่ไหมเนี่ย ก็สำหรับแมปนี้นะครับมีเพียงประมาณนี้ครับทุกคนใครที่อยากตามมาเล่นนะครับหรืออยากเป็นไอรอนแมนสามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับสำหรับแมปนี้ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ รักนะ สามพัน
กระวนกระวายเหมือนว่าใจไม่สุข แต่เอาจริงๆผมยืนได้อยู่แค่ทำตัวไม่ถูก แบบใจมันเต้นไม่หยุดแหละตามันยังไม่หยุดแชะเอาความลับในใจมาเลียงเรื่อง ก่อนจะบอกเธอที่ยืนอยู่แค่เพียงเอื้อมคำตอบที่คิดว่ามันเพชรฆาตมาเตรียมเชือดโอเคจะไม่เถียงเมื่อเธอคิดเพียง